ตำรวจโคราชได้ทลายเครือข่ายม้าบินสปป.ลาว ที่มีการขนยาไอซ์ 599 กิโลกรัม มูลค่าส่งออกต่างประเทศกว่า 1,200 ล้านบาทค่ะ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 3 พลตำรวจโทวัฒนายี่จีนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่ 2นายสุรพันธ์ศิลปะสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีสนธยาแต่แดงเพชรผู้บังคับการสืบสวนภาค 3 พลตำรวจตรีไพโรจน์ขุนหมื่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพันตำรวจเอกธรรมนูญชิมวงรองผู้บังคับการสืบสวนภาค 3 เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ร่วมกันแถลงผลจับกุมนายอภิชาติพันศรีหรือรักอายุ 41 ปีเป็นชาวตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมของกลางไอซ์น้ำหนักประมาณ 599 กิโลกรัมโทรศัพท์ 1 เครื่องรถกระบะ 1 คันโดยกล่าวหาจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง มีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปโดยฝ่าฝืนกฎหมาย ซึ่งทางด้านพลตำรวจโทวัฒนา ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้เปิดเผยพฤติการว่าทางชุดสืบสวนได้รับแจ้งเบาะแสว่ามีเครือข่ายยาเสพติดจากสปป.ลาวใช้รถกระบะขนยาเสพติดจากชายแดนจังหวัดบึงกาฬจะเข้าสู่พื้นที่ภาคกลางโดยใช้เส้นทางผ่านพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาค 3 และภาค 4 จึงวางแผนจับกุมพบว่ามีความเคลื่อนไหวรถยนต์ต้องสงสัยแล่นออกมาจากพื้นที่ชายแดนโดยใช้เส้นทางที่เคยลำเลียงยาเสพติดมาก่อน เจ้าหน้าที่ได้วางกำลังเฝ้าดูพร้อมกับสะกดรอยติดตามไปเรื่อยๆพบว่ามีการบรรทุกสิ่งของอยู่ที่บริเวณท้ายกระบะโดยใช้ผ้าใบปกคลุมปิดบังจนกระทั่งขณะที่ใช้เส้นทางหลวง 205 ถนนสุรนารายณ์ผ่านตำบลสะพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาผู้ต้องหาไหวตัวทันรู้ว่าถูกสะกดรอยตามทางชุดสืบสวนจึงปรับแผนเข้าสกัดตรวจค้นจับกุมได้ที่ถนนสาธารณะตลาดพระทองคำหมู่ที่ 1 ตำบลสะพระอำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาซึ่งตรวจสอบพบว่านายอภิชาติหรือรักขับรถมาเพียงลำพังท้ายกระบะบรรทุกถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่ 8 ห่อแต่ละห่อหุ้มด้วยกระดาษลายมังกรตรุษจีนสีแดงพิมพ์อักษร XO 888 รัวอักษรภาษาจีน แปลว่ายินดี เพื่ออำพรางให้ดูเป็นของขวัญ ซึ่งด้านในซุกซ่อนสารไอซ์รวมน้ำหนักกว่า 599 กิโลกรัม โดยจากการสอบสวนนายอภิชาติหรือรักรับสารภาพ แล้วก็มีการซักทอดไปยังนายเปียกไม่ทราบชื่อและสกุลจริง ว่าได้มีการติดต่อกับนายเปียกผ่านไลน์ว่าจ้างกันมา 100,000 บาท ให้ตนขับกระบะไปจอดทิ้งไว้ที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬและจะมีคนนำรถไปรับไอซ์ให้ รอเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งก็มีโทรศัพท์แจ้งให้เอารถกลับมา แล้วก็เชิญกันเข้ากลุ่มไลน์เพื่อที่จะแชร์ location ให้ขับรถตามเส้นทาง จนกระทั่งตนมาถูกจับกุมตัว ซึ่งจากการขยายผลทราบว่าเป็นเครือข่ายม้าบินสปป.ลาว ถ้าหากของกลางล็อตนี้หลุดเข้าไปยังกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลจะมีมูลค่า 600 ล้านบาท แต่ถ้าหากส่งขายไปยังต่างประเทศ ราคาจะเพิ่มเป็น 1,200 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน ติดตามจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ